สวัสดีครับ ชื่อต้นหนนะครับผม รับบทเป็นเซิร์ฟนะครับในซีรีส์เรื่อง Get Rich นะครับผม พอได้รับบทนี้แล้วก็มาอ่านบทก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจ แล้วก็มันเล่าเรื่องในโรงเรียนแล้วเหมือนแบบเอาสังคมของประเทศไทยเนี่ยครับมาย่อให้อยู่ในสังคมของโรงเรียน สะท้อนเรื่องราวในประเทศของเราได้อย่างแบบ เราว่าน่าสนใจแล้วก็ครบถ้วน
ไม่เข้าใจอีกเหรอ มึงอะโดนครูไม้กด ครูไม้เองอะก็ถูกไอ้โรงเรียนบ้าๆนี่กด ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนเนี่ย เราต้องชนะเว้ย
ถ้าอยู่ในห้องเรียนก็คือเป็นเด็กเรียนเก่งแหละ เป็นเด็กหน้าห้องอะไรเงี้ย คือเป็นเด็กที่เรียนดีเรียนเก่ง เพราะว่าคุณพ่ออะไรเงี้ย ก็เหมือนปลูกฝังเรื่องการเรียนมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเซิร์ฟเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำได้เป็นสิ่งที่เก่ง หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีความมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเก่ง เป็นคนที่ไม่รู้ว่าจริง ๆ ตัวเองอยากทำอะไร หรือว่าชอบอะไร ไม่มีความฝัน
เราอยากไปใช้ชีวิตอยู่นอกโลก ที่ดาวอื่นอ่ะเหมือนหนังเรื่อง Interstellar
เฮ้ยโคตรเท่
แต่ตอนนั้นครูเขาบอกว่ามันปัญญาอ่อนอะ
เซิร์ฟมีความเป็นเนิร์ด มีความเป็น geek ซึ่งซึ่งเราเป็นคนที่มีความเนิร์ดแหละ แบบในในเรื่องที่เราสนใจมากๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบทุ่มเทไปกับมันมากๆ คือเราเนิร์ดเหมือนกัน แต่ว่าเซิร์ฟก็จะแบบมีความกล้าๆกลัวๆมีความไม่มั่นใจอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าตัวผมเองก็จะเป็นคนที่แบบลองทำอะไรก็อยากไปสุด แค่ดึงด้าน geek ด้านเนิร์ดของตัวเองออกมา สมมุติว่าถ้าเป็นในเกมก็จะมีด้านแบบ agility อะไรเงี้ย strength อะไรเงี้ย คือเราก็แค่ดึงด้านนั้นออกมาให้มากกว่าเดิม ให้เหมือนแบบดึงมุมของตัวเองออกมา ในเซิร์ฟเนี่ยผมก็พยายามปรับ physical อะไรบางอย่างของมันให้มีความเฉพาะตัวของมันเลยครับแบบวิธีการชี้ของเซิร์ฟก็จะแบบสมมติคนอื่นจะชี้แบบเนี้ยคือผมเล่นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยผมก็จะชี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่เซิร์ฟก็จะชี้แบบนี้นี่ใช้นิ้วโป้ง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบดีไซน์มาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เอามาจาก Money Heist ครับผม El Profesor ใน Money Heist อะไรเงี้ย
เราก็ได้ลายนิ้วมือของผอมาแล้ว เหลือแค่ไปทำอะไรอีกนิดหน่อย น่าจะพอสแกนเข้าห้องผอได้เลย หวังว่านะ
โรสแน่ใจแล้วใช่ปะเอาจริงแผนนี้แม่งเสี่ยงมากเลยนุ้ย
ก็เข้าซีนกับมินนี่บ่อยที่สุดแหละ เพราะว่าเราเราเล่นเป็น passive ที่อยู่กับตัวละครที่โคตร active แบบโรส การที่ได้ร่วมงานกับมินนี่คล้ายๆที่คาดหวังไว้แหละว่ามินนี่เป็นคนเก่ง มินนี่สามารถแบบ brief ไปปุ๊บปุ๊บเล่นได้เลยอะไรเงี้ย แล้วรวมรวมไปถึง energy ด้วยมินนี่เป็นคน energy เยอะมาก ความยากคือพอแบบสมมติว่าเราเราต้องเปลี่ยนสมมติแบบช่วงแรกๆเป็นพี่ปกป้องแล้วเปลี่ยนมาเป็นพี่นุ่นแล้วช่วงท้ายเปลี่ยนมาเป็นพี่ปันแป๋วแล้วเป็นพี่ป้องอีกทีนึงคือแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองปัญหามันคือแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองแล้วก็มีวิธีการพูดการ brief ของตัวเองซึ่ง เราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันคำที่เขา brief มาอาจจะไม่ตอบโจทย์ผลลัพธ์ตามนั้นอะแต่เราต้องมาแปลสิ่งนี้ให้ผลลัพธ์มันเหมือนกับที่เขาต้องการอะซึ่งอันนี้คือความยากเหมือนกันในการในการแปลข้อความแปล message ของผู้กำกับของแต่ละแต่ละคนอะไรเงี้ยให้มันแบบ ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ อ่าเนี่ยจะหาว่าอวยตัวเองอยากเป็นเพื่อนกับเซิร์ฟแต่อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเซิร์ฟเป็นคนที่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นคนมีไม่เป็นคนแบบไม่ไม่มีพิษมีภัยอ่ะ เออแล้วเรารู้สึกว่าเป็นคนที่อ่ะถ้าเทียบในสี่คนอ่ะ ปกติสุดแล้วเอาจริง <laughs> ไม่อันตรายอ่ะ
มึงชอบรถ กูก็ชอบรถ แปลว่าเรามีศัตรูคนเดียวกัน แถมแม่งยังหล่อแล้วมันก็เก่งด้วยเฮ้ย
รู้สึกว่าสิ่งที่ต้องติดตามเนี่ยคือทีมนักแสดงนี่แหละเรียกว่าเป็นปีศาจรุ่นใหม่ของวงการเลยแหละผมพูดคำนี้ผมค่อนข้างมั่นใจในทีมนักแสดงชุดนี้มากๆไม่ต้องนับผมนะ <laughs> รวมไปถึงว่าพล็อตเรื่องเรื่องบทอะไรเงี้ยเราว่าบทดีแล้วก็แล้วก็คิดว่าน่าจะแตกต่างกับซีรีส์เรื่องอื่นแน่นอนก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามดูนะครับผมรับรองได้ว่าครบรสชาติแน่นอนครับผมฝากติดตาม Viu Original ซีรีส์เรื่อง Get Rich เปิดโรงเรียนปล้นดูได้ที่ Viu เท่านั้น
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น เริ่มตอนแรก ห้า กรกฎาคมนี้